วันนี้มาพบกับร้านกาแฟ Hourglass นะครับ ร้านนาฬิกาทราย อยู่เส้นศาลาธรรมสพน์ครับ ก็อยู่ระหว่างทางไปสายสองกับสายสาม ก็ตัวร้านบรรยากาศสบายๆ ภายในก็มีที่ว่างให้นั่งครับ ติดแอร์ กาแฟอร่อย มีขนมเค้กด้วย หรือใครสนใจอาหารก็มีนะครับ ภายนอกก็มีโซนให้นั่งนะครับ ก็อยู่ในร่ม มีต้นไม้ใหญ่คุม บริเวณภายนอกก็มีที่ให้นั่งครับ ก็บรรยากาศร่มรื่นดี ใครผ่านมาเส้นนี้ก็ลองแวะมาได้ครับ ร้านนาฬิกาทราย บรรยากาศสงบสงบ